สวัสดีครับ JossWayar ครับ รับบทเป็นมาร์คครับ
สวัสดีครับฟุกกวินนะครับ รับบทเป็นตองนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่รอนะครับ Thank you for your patience.
Thank you very much.
พวกเราเองก็รอมานานมาก แล้วก็รู้สึกตื่นก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่า เอ่อมันก็รอนานก็จริงแต่ว่าใน way นึงเราก็ได้มองว่าทำให้เราสนิทกันมากขึ้นทำให้เราได้ไป คือเรื่องซีรีส์อ่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ ในชีวิตจริงเอ่อผมก็ได้มีโอกาสไปเล่นบาสกับเขาอะไรเงี้ยมันก็ เหมือนเรากลับไปอยู่แบบ high school อีกครั้งอ่ะมันมีทีมมันมี
อ่า
family สร้างขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าเออก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบ มันโดนโดน delay ไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ
พอเหมือนรอนานๆมันก็ เหมือนเวลาเวลาเราเล่นกับใครในซีรีส์อะไรเงี้ยสำหรับผมก็รู้สึกว่าแบบพอพอถ้าเรารู้จักกับอีกคนนึงแบบสนิทกันอะไรเงี้ยมันมันจะเกิดความไว้ใจมากขึ้นนะครับก็ก็ดีที่เออเราเราก็
อืม
เอาเวลาที่รอเนี่ยครับมารู้จักกันเรื่อยๆ แล้วก็มันก็อาจจะกลายเป็นเคมีที่เห็นในกล้องเลยครับ
อืม
เรียกได้ว่าตอนนี้ต่างคนต่างเป็น safe zone ของกันและกันเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ขนาดไหน safe zone ขนาดไหนเราคุยกันทุกเรื่องเลยไหมคะ
เออผมว่าผมก็ ค่อนข้างจะคุยกับจอร์จแบบค่อนข้างเปิดพอสมควรเลยครับอาจจะไม่ได้
อืม
ก็คงไม่ คงไม่มีใครเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมั้งครับแต่ว่า
ใช่เอา
เออเอาสักเอาสักเก้าสิบ
เท่าที่รู้จัก
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็ได้ยินมาจาก แฟนๆหรือเพื่อนเขาอะไรเงี้ยก็เขาก็ไม่เป็นคนเปิดเยอะอยู่แล้ว คนที่เปิดจะเป็นผมมากกว่า อันเนี้ยน่าจะรู้ทุกอย่างแล้วเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรต่างๆ ก็คงรู้หมดแล้ว รู้หมดแล้วว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้ว่า
โดนแน่
อะไรยังไงบ้าง เพื่อนครอบครัวพาไปเจอมาหมดแล้วก็เออนั่นแหละ <laughs> เป็น open book ไปแล้ว แต่ว่าผมอันนี้ผมยังรู้สึกนะว่าเขายังมีอีกหลายด้านที่ผมยังไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้ารู้ปุ๊บเดี๋ยวจะมาแชร์บ้าง ต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะเออ
อ่ะก่อนก่อนที่เราจะมารู้จักกับเขาเราได้ยินแบบไหนมา
อะไรนะครับ
ก่อนที่จะได้ก่อนก่อนที่จะมาทำความสนิทกันอย่างเงี้ยเรารู้จักเขาแบบไหนมาได้ยินเขาแบบไหนมา
อืม ก็รู้ว่าเป็น พ่อหนุ่ม ไมค์ทองคำ ใช่แล้วก็เออรู้ว่าร้องเพลงเพราะมากๆ แล้วก็เขาก็มีโอกาสร้องเพลงในซีรีส์ของเราอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เคยเจอกันบ้างที่
อ่าใช่ใช่ outing บริษัท
เอ่อเรียน outing เรียนร้องเพลง
ร้องเพลงด้วย
ก็จะจะมีความชื่นชมอยู่ว่าเออเออคนนี้เก่ง แล้วก็คนนี้ก็จะเหมือนเป็น เหมือนกับ คนหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะมากๆ เป็นเพชรของ จี เอ็ม เอ็ม เลยนะเออ
พอได้มารู้จักแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เออก็เป็นอย่างที่คิดไว้ครับ หมายถึงว่า
อ๋อ โอเคพอพอพอมารู้จักกันแล้วจากเพชรกลายเป็นไม่ใช่
เออ เออ
โอเคถูกโอเค
คิดเหมือนกันว่าจะเล่นเมื่อกี้แต่ว่า
เป็นอย่างที่คิดไว้
I'm not sure if you were gonna get it you know
เอาไม่ เอาไม่เอา
เออ ก็เป็นเพชรจริง ๆ ครับเพราะว่า
อืม
crack ได้ยากมาก หมายถึงว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัว เออเป็นคนเป็น ยิ่งรู้จักจะรู้ว่าแบบเออเขามีโลกส่วนตัว แล้วก็คือผมอ่ะจะไปสายกีฬาซะมากกว่า เขาก็เล่นกีฬาเล่นกีฬาบาสเกตบอลเหมือนกันแต่ว่า ถ้าไปเรื่อง ดนตรีอ่ะคือเขาละเอียดมาก ละเอียดแบบ ใช่แล้วก็ เหมือนเขาจะ inspire จากพวกเอ่อ old school พวก band ต่างๆ ที่เป็น legend ที่ผมยังไม่เกิดเลยอะครับว่าแบบยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ลึกมากลึกจนแบบ ผมมันแบบชิลๆ high school ฮิปฮอปอะไรแบบนี้แต่ว่านี่จะแบบโหมีทุกมีทุกแนวเลย
ก็ก็รู้สึกว่าดนตรีมัน มันไม่มียุคสมัยแล้วกันครับสำหรับผม
อืม ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเนี่ยเป็นอีกเป็นหนึ่งอย่างที่เป็น passion ของเขาที่เราก็อยากจะเรียนรู้ แล้วก็อยากให้ ไอตัว passion เขาที่เขาพูดให้เราฟังเนี่ย อยากให้วันหนึ่งอ่ะเขาเอามารวมรวมรวมกัน แล้วก็ออกมาเป็นเพลงของเขาเองอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วอย่างคิดว่าคะก่อนที่จะมารู้จักเขา
ก็จากจากที่ผมเห็น ตอนแรกก็ first impression น่าจะเป็นเรื่องแบบ เออผมผมเห็นอ่าเรื่องแรก Three Will Be Free ครับตอนที่ถ่ายกับพี่เตด้วยแล้วก็เออตอนนั้นก็ได้มาดู อี พี แรกที่ตึกเนี่ยก็เห็นว่าแบบเออในเรื่องแบบเขาดูแบบเขาดูเท่เขาดูแบบเป็นแบบผู้ชายแมนๆตัวใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ first im- ผมรู้สึกว่า พูดอันนี้พูดหลายรอบแล้วแต่ก็พูดเรื่องรู้สึกว่าวินัยอะครับรู้สึกว่าเขาเป็นคนค่อนข้างมีระเบียบวินัยมากๆในทุกๆเรื่อง ในเรื่องงานในเรื่องชีวิตประจำวันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็รู้สึกว่า
อืม
เออผมดึงอะไรอะไรวินัยของเขาเนี่ยมาใช้ได้แล้วก็แบบเรียนรู้อะไรจากเขาได้ครับ
อืมจริง ๆ เราค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของ personality โอเค มันอาจจะมีจุดเชื่อม อยู่สองสามอย่าง เช่น กีฬาบาสเกตบอล หรือว่าเรื่องของภาษาอังกฤษที่เราพูดเหมือนกันทั้งคู่ ถือว่าเป็นเด็กอินเตอร์ แล้วก็แต่ว่าก็จะมีแบบเหมือนเขาก็จะ introvert แล้วก็จะ เรื่องดนตรีเขาก็ลึกซึ้งมาก แล้วก็เหมือนผมเองก็จะเป็นสายแบบกีฬาสุขภาพอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็น มันเป็น match up ที่ที่ค่อนค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่า เราเองถ้าเจอผมก็มีเพื่อนที่แบบเป็นแก๊ง value เหมือนกันอยู่แล้ว มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเขาแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยแบบ แบบ เราก็อยากจะให้เขาสอนอะไรเงี้ยเช่นเรื่องแบบดนตรี เพราะเราเองก็เดี๋ยวก็จะได้มีโอกาสร้องเพลงอะไรบ้างให้เขาสอน เพราะผม <laughs> เรื่องร้องเพลงนี่ผมติดลบเลยฮะ
ตอนนี้เราก็
ใช่
ติดลบเหรอคะตอนนี้ติดลบอยู่เหรอ
พี่ว่าไง
ผมว่ามันอยู่ที่ความมั่นใจครับ อืมถ้าถ้าเขามั่นใจเมื่อไหร่อ่ะเขาจะร้องเขาจะร้องดีครับ
ได้ เดี๋ยวจะมั่นใจละ อืม
การทำงานในเรื่องนี้ ก็เอาเป็นเป็นเรื่องที่ ผมว่าเป็นเรื่องที่แบบเราเราค่อนข้างมี freedom ในการแบบ character ใน acting อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับในเรื่อง
อืม
อ่าผู้กำกับเขาก็ให้แบบ ให้ freedom เราเยอะมากๆในการแบบ
อืมให้ทำเยอะมากเลยแบบให้ลองดูแล้วก็ เรื่องเคมีผมว่ามันจะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าตัว JossGawin อย่างที่บอกเออหลักๆเลยอะพูดภาษาอังกฤษ Shout to Interfans เอ่อ แต่ว่าพอเป็นมาร์กกับตองปุ๊บอะ พอเป็นภาษาไทยอะที่กองเราอาจจะต้องแบบว่าคุยกันว่าเออเฮ้ย you พูดไทยนะเพราะบางทีเราพูดอังกฤษเยอะๆลิ้นพันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออมันติดมันติด
แล้วก็เอ่อตัว มาร์กกับตองเหมือนตัวมาร์กเนี่ยของผมมันก็จะมีความมีอะไรบางอย่างคือเขาต้องมีความแบบ แซวเขาจีบเขาเป็นภาษาไทยอ่ะซึ่งเรื่องนี้ผมเขินมากผมรู้สึกว่าการจีบใครเป็นภาษาไทยอ่ะผมไม่เก่งเลยฮะ ก็เลยแบบมันจะไกลตัวนิดนึงไม่เข้าปากมัน มีความแบบเขินอ่ะไม่กล้าพูดเออแต่ว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะให้เราพูดนะสบายมากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรื่องหน้าได้พูดภาษาอังกฤษนะ ก็จะเห็น JossGawin มากขึ้น ใช่ครับมันจะมีเออพอเป็นภาษาไทยมันจะมีความซีเรียสเออถ้าแบบเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษเราสามารถโจ๊กได้นิดหน่อยให้มีความขี้เล่นนะเออ essence ตรงนั้นน่ะเราซึ่งเราเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ challenge พอสมควรเลยสำหรับตัวละครของมาร์คครับว่าทำยังไงให้มันดูแบบ light heart ให้มันดูแบบแซวๆไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะเพราะว่า บางทีคำพูดมันดูแบบว่าเออมันจริงจังอ่ะ อืม โอ้สุดๆสุดๆเลยมาร์คคือ ผมตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเก็บทรงหน่อยก็ได้นะเออแวมไพร์อยู่มาตั้งร้อยกว่าร้อยห้าสิบกว่าปีแต่ว่า character เขาปูมาก็คือไม่เคยมีความรักมาก่อน
มาเก็บทรงไม่อยู่
ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ใดๆเลยก็คือแบบบางทีมาร์คก็จะแบบโพ่งออกมาเลยว่าแบบรู้สึกแบบนี้ เออซึ่งบางเลยผมก็จะบางทีก็จะคุยกับผู้ผู้กำกับว่าเฮ้ยพี่ มันไม่มีทรงเลยทำไมมันบอกว่า เอ้ยมันมีชั้นเชิงเลยดิผมบอกไม่จอร์จ character เป็นแบบนี้แหละ ก็โอเคเราก็ต้องแบบว่า ตามตาม direction ของบทนะครับซึ่งก็ก็จะออกมาเป็นหนุ่มพ่อหนุ่มคลั่งรักแล้วก็เป็นเขาเรียกพระเอกพระเอก green flag
พระเอก
อืม
ในในเรื่องเหมือนเราพยายามถ้าเจอแรกๆนะเราจะพยายามหนีเขาครับเพราะว่า เราเพิ่งออกมาจากบ้านกำพร้าเพิ่งออกมาจากที่ที่เขาแบบที่ที่อ่าอย่างในเรื่องก็มีคุณนวลใช่ไหมครับเขาก็เลี้ยงดูผมมาโดยแบบ ไม่ให้ออกไปไหนเพราะว่ากลัวเลือดออกอะไรเงี้ยกลัวเลือดออกกลัวจะไปเจออันตรายกลัวไปเจอนู่นเจอนี่แต่ว่าแบบพอเราได้ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วได้มาเข้ามหาลัยได้มาลองใช้ชีวิตแล้วก็เอ้า มาเจอเขาเขาจะให้กลับไปอยู่ในบ้านอีกผมก็แบบต่อต้านนิดหนึ่ง
อืม
ในในช่วงแรกๆครับแต่ว่า ก็จะได้เห็นความพัฒนาของเนี่ยแหละครับความสัมพันธ์ว่าทำไมทำไมตองถึงแบบสุดท้ายแล้ว อ่ะทำไมถึงแบบ อาจจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็
คือมาร์คมาร์คเองก็จะ มี ความต้องการอย่างหนึ่งเลยก็คือต้องการให้เขาปลอดภัยครับเพราะมันคือหน้าที่ที่จะต้องรักษาชีวิตเขาไว้แล้วก็ รวมถึงปกปกป้องเอ่อความสมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแวมไพร์ด้วยแต่พอต่อไปเรื่อยๆพอตัวมาร์คเองก็มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นจากที่ได้ชิมเลือดของ Golden Blood พอเริ่มมีอารมณ์เริ่มมีอะไรต่างๆเนี่ยเหตุและผลมันก็เริ่มหายไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็คือแบบเรารักคนคนหนึ่งเราก็อยากให้เขามีความสุขแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะปกป้องเขาเองแล้วก็ได้เข้าใจความเป็นมนุษย์อะไรหลายๆอย่างเหมือนได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าตอนที่มาร์คป่วยเขาเองไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตเลยเขาก็ป่วยติดเตียงได้แต่เห็นคนอื่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันเลยเป็นหนึ่งหนึ่งอย่างที่ตัวมาร์ค connect กับตองเพราะว่าตองถูกโกหกมาทั้งชีวิต ก็เลย เขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาที่แบบว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะ ควรที่จะ ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเขาว่าพ่อกับแม่เขาเป็นใครมายังไงเขาจริงๆแล้ว เป็นอะไร แล้วก็ให้เขาตัดสินใจไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็จะ support เขา เหมือนอ่า in a way มันก็เหมือนแบบความถ้าเรารักใครคนหนึ่งจริงๆหรือว่าเป็นความรักของพ่อกับแม่ครับ เราต้องการจะเหมือนเป็นฟูกแล้วก็เป็น support ให้เขาทำให้เขาได้ใช้ชีวิตถ้าเขาผิดก็ให้เขาเรียนรู้ถ้าเขา ได้มีความสุขแล้วก็ความทุกข์แต่เราจะคอยแบบเป็นแรง support ตรงนั้นซึ่งผมรู้สึกว่ามาร์กอะได้เรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็ก็จะคอยเป็นแบบ supporter ให้กับตองไม่ว่าตองจะจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันจะมี conflict ช่วงท้ายๆด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู ใช่
คู่ของเรามีทั้งความที่ร้อนร้อนแรง
อันนี้ผมบอกเลยว่า
อะไรมากกว่ากัน
ผมว่าให้ความผมว่ามันคือความรักมากกว่านะแล้วก็ไอ้เรื่องความร้อนแรงอะไรแบบเนี้ยมันก็ มันมันมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วผมผมเองก็ผมว่ามันก็ไม่ได้แซบขนาดนั้นเนาะแล้วก็
อืม
เออเพราะว่าทุกอย่างมันโดยขับมันโดนขับเคลื่อนด้วยด้วยความรักอะครับ
เราก็ เราก็เล่นไปแต่ว่าร้อนแรงไม่ร้อนแรงก็
เออให้พวกคุณเป็นคนตัดสินใจนะฮะ
ร้อนแรงไม่ร้อนแรงก็ต้องให้พวกคนดู
เอ่อถามว่าร้อนไหมก็นิดหน่อยครับตอนนั้นไปเอ่อถ่ายที่ทะเลก็วันนั้นตั้งแต่เที่ยงนิดนึงนิดนึงมีแค่วันนั้นที่ร้อนวันอื่นโอเค
ตัดสินใจแล้วกัน อันนั้น อันนั้นน่า อันนั้นน่าจะร้อนแดดนะ
แต่ว่าไม่โดนแดดไม่เป็นไรไง
ใช่ใช่ครีมกันแดดก็ยังไม่เข้านะฮะ
มีครีมกันแดดอยู่
<laughs> ต้องลองเข้าดูนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายเพิ่มได้
แล้วจากเรื่องนี้แฟนๆจะได้อะไรจากเราสองคนบ้าง
<laughs> ผมว่าเขาก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ครับ แล้วก็ได้ ได้เดินทางไปกับ เหมือนได้เดินทางไปกับความ ความรู้สึกเหมือนเขาเรียกอะไรอะ character development ของตองแล้วก็ของมาร์คจะได้เห็นการเดินทางของตัวละคร ของเราทั้งสองคน ว่าจากที่แบบเป็นหน้าที่อย่างเดียว รวมถึงความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อน ความสัมพันธ์ของเขากับแม่บุญธรรมของเขา ความสัมพันธ์ของผมกับเขา ความสัมพันธ์ของผมกับตัวพี่อุ๋ม แล้วก็ตัวเอ่อ เอ่อม่อนหรือว่านักกัน ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หมดเลยครับ ก็จะคิดว่านะผมว่ายังไงก็มันมันอบอุ่นมากๆเลยครับ แล้วก็เศร้าพอสมควร เพราะว่าพอมีความเป็นแวมไพร์ปุ๊บเรื่องเรื่องเป็นเรื่องตายมันก็มีมันก็เกิดมีอันตรายใช่ก็
ได้ ได้อะไรเหรอครับได้ หวังว่าจะได้จิกหมอนกันแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ผมว่าฮอป ผมว่าฮอป
พร้อมรอแล้วนะ เอออ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพลงแล้วขอนิดนึงเลย ตอนนี้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์ของตัวเองแล้วด้วยแล้วก็มีเพลงเองเลยพูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็เพลงนี้ก็ เป็นเพลงสากลแล้วกันครับ ก็รู้สึกเออดีใจได้ ได้ร้องเพลงสากลเพราะว่าปกติเพลงที่ผมฟังเนี่ยก็ เอาเป็นเป็นสากลสักสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ อ่าทำกับพี่พี่ซินครับพี่ซินซินซิงคูล่าครับ ก็เดี๋ยวน่าจะปล่อยคืนนี้แล้วใช่ไหม นะครับเดี๋ยวจะได้ฟังกันแล้วครับผมก็รอฟังอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ เออ
แต่ว่ารู้สึก ก็คิดว่าได้ฟังกันใน trailer ไปแล้วนะครับ ดี
อืม
ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์กันได้นะครับ
คอมเมนต์กันได้เอ่อเสริมให้นิดนึงครับ ผมว่าซีรีส์การที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เพลงประกอบซีรีส์สำคัญมาก แล้วผมก็มั่นใจว่าเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราเนี่ย ดีไม่แพ้ซีรีส์อื่นๆเลย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ฟังแล้วเป็นไงคะ
โอ้โหชอบ ฟังคนแล้วก็เขาก็มาซ้อมให้ผมฟังก็เออเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขิงหน่อย ก็ ต้องให้เขาสอนด้วยครับ เพราะว่าเออเผื่อว่าเราจะได้เอาไปร้องด้วยหรือร้องด้วยกันอะไรเงี้ยเออ
อีเวนต์ร้องด้วยกันแน่นอน
อืม
อ่า รอครับรอ ใช่ครับก็คืนนี้นะครับหนึ่งทุ่ม จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record นะครับ ไปฟังกันได้นะครับ
ครับ
ฝากละครของเราสองคนแล้วก็
ครับ ยังไงก็ฝากมาร์กกับตองด้วยนะครับ กับซีรีส์เรื่อง MyGoldenBlood เลือดนายลมหายใจฉันนะครับ ทุกวันพุธทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เวลา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ฝากด้วยนะครับ
inter fan เลยเพราะว่าเยอะมาก
ได้ครับ Okay, so to all the international fans, we're finally here. So thank you for your patience, and we can't wait for you guys to enjoy the show. We hope you like it. You can watch it through application, uh, iQIYI and I website I Q dot com. So stay tuned for that every Wednesday. I'll see you guys there.
ๆ